คุณแม่ตั้งครรภ์อยู่น้ำหนักควรขึ้นเดือนละกี่โลคะ
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
จริงๆในส่วนของการเพิ่มขึ้นของน้ำหนักตัวนะคะเราก็ต้องมาดูอีกนะว่าคุณแม่ค่ะเป็นคนที่ BMI เท่าไหร่หมายถึงว่าเดิมทีเนี่ยเป็นคนที่น้ำหนักตัวปกตินะคะหรือว่าอ้วนหรือว่าผอมนะคะเนาะเพราะจริงๆถ้าน้ำหนักตัวเราเมื่อเริ่มต้นเนี่ยค่ะก็อาจจะเป็นการที่คาดการณ์ในส่วนของน้ำหนักตัวที่อาจจะเพิ่มขึ้นในอนาคตได้คุณหมอก็จะมีการควบคุมนะแต่โดยทั่วไปแล้วค่ะเราอยากจะให้คุณแม่ค่ะน้ำหนักตัวเพิ่มเนี่ยตลอดการตั้งครรภ์เนี่ยไม่เกิน 11-16 กิโลควรจะอยู่ได้ประมาณนี้นะคะเนาะเฉลี่ยก็คือจะเป็นอย่างนี้การตั้งครรภ์เนาะจะมีทั้งหมด3ไตรมาสไตรมาสที่1ก็คือตั้งแต่ เริ่มรู้นะคะจนถึงประมาณ3เดือนในช่วงนี้เราจะกินข้าวไม่ค่อยเยอะมันจะมีความเหม็นมีความอยากอ้วกนะคะมีความคลื่นไส้อาเจียนกินก็ไม่เจริญอาหารนู่นนี่นั่นในส่วนของไตรมาสแรก3เดือนแรกนะคะอยากให้น้ำหนักตัวนะคะเพิ่มประมาณโลนึงนะคะเนาะเพิ่มประมาณโลนึงนะทีนี้พอเข้าเดือนที่4 5 6นะคะช่วงนี้คุณแม่จะกินข้าวได้ดีจะกินข้าวได้เยอะนะความอึดอัดความแน่นอะไรพวกนี้มันจะค่อนข้างแบบไม่ได้เยอะมากนะคะเนาะในส่วนของการตั้งครรภ์ไตรมาสที่2เนาะเดือนที่4 5 6 7 8 9นะคะเนาะคุณแม่ควรที่จะควบคุมให้น้ำหนักตัวของเรานะคะเฉลี่ยเพิ่มขึ้นสัปดาห์ละ 0.5 กิโลกรัมก็คือประมาณ5ขีดนะคะเดือนนึงเนี่ยควรที่จะควบคุมให้น้ำหนักตัวของเรานะคะเพิ่มขึ้นเดือนละ2โลนะคะอันนี้คือกำลังดีเลยนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือจะต้องมาดูด้วยว่าเฮ้ยแล้วเดิมทีเราเป็นคนที่ BMI อยู่ที่เท่าไหร่นะคะคุณหมอก็จะเป็นคน คอยติดตามตลอดแหละถ้าเมื่อไหร่ที่มันเยอะเกินไปคุณหมอก็จะบอกโอ้ยแม่เพลาหน่อยนะเพราะบางทีบางคนนะคะ กินเยอะจนเกินไปกินเผื่อลูกน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นเยอะอะไรแบบนี้ค่ะอาจจะเหนี่ยวนำให้เรานะคะเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ได้อะไรแบบนี้นะคะคุณน้ำค้างตอบให้แล้วนะคะ